ครับสวัสดีครับ มาพบกับร้าน S-Music นะครับในช่อง YouTube กันบ้างนะครับ หายไปนานนะครับ <laughs> ก็วันนี้ก็เลยอากาศดีๆนะครับมาอัดคลิปนะครับ วันนี้นะครับเอาใจมือกีตาร์คอ F Yamaha F สามหนึ่งศูนย์ นะครับ จะมาแนะนำวิธีการปรับแต่งกีตาร์นะครับ ให้เสียงดีขึ้นให้เล่นง่ายนะครับ ก็เดี๋ยวลองผมลองเล่นให้ฟังดูก่อนครับ เราจะมาคุยกันเรื่องพวกอะไหล่พวกอุปกรณ์นะครับ ว่าจะแต่งไงให้เสียงมันดีขึ้นนะครับ โอเค F สามหนึ่งศูนย์ กีตาร์โปร่งนะครับ ที่ผมเล่นไปเมื่อสักครู่นี้ ผมอัปเกรดนะครับ แต่งตัวหมุดพินนะครับ ตัวนี้นะครับ ของเดิมเขาจะเป็นพลาสติกแบบนี้นะครับ อ่า แล้วแต่ปีแล้วแต่รุ่นนะครับ บางรุ่นบางปี F สามหนึ่งศูนย์ ก็ อ่า นี่ก็จะมีทั้งหมุดพินแบบสีดำแล้วก็แบบสีขาวนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แต่มันจะเป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับ ทีนี้มือกีตาร์ใครที่มี F สามหนึ่งศูนย์ อยู่แล้วนะครับ อยากอัพนะครับ อยากทำให้กีตาร์เราเสียงดีขึ้น ก็คือตัวนี้นะครับ ผมใส่เป็นกระดูกนะครับ กระดูกหมุดพินตัวนี้นะครับ เป็นกระดูกทั้งทั้งหกตัวนะครับ แล้วก็มีความสวยตรงอะบาโลนนะครับ รุ่นนี้นะครับ อาจจะมืดนิดนึงนะครับ แต่ว่า อาจจะเพิ่งพูดถึง saddle ก็ได้ ก็ได้นะครับ หมุดพินตัวนี้มันจะให้เสียง sound ที่เหมือนยาวขึ้นครับ เสียงยาวขึ้น หรือเรียกว่า sustain นะครับ จะยาวขึ้นนะครับ ผมลองแล้วนะครับ ผมลองหลายตัวแล้วแหละนะครับ เราเปลี่ยนปั๊บ ใครอยากจะลองเปลี่ยนให้กีตาร์ตัวเองมีเสียงที่ดีขึ้นก็ลองไปเปลี่ยนนะครับ ไปหาซื้อหรือซื้อที่ร้าน S-Music ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ร้านมีหลักหลักร้อย หลักหลายร้อย จนถึงหลักพันนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ มองเห็นชัดหรือเปล่าครับ มันอาจจะมืดนิดนึงนะครับ ก็มันจะทำให้เสียงกีตาร์เรานะครับ มี sustain ที่ยาวขึ้นนะครับ แต่ว่า saddle กับหมุด ผมยังใช้ของเดิมอยู่ในตัวนี้นะครับ ของที่ติดมาจากโรงงานนะครับ แล้วก็จะมี saddle กับ nut แบบเป็นกระดูกนะครับ นี่ผมก็ลองลองดูแล้วแหละครับ ก็อันนี้จะเป็นนะครับ เป็น nut กับ saddle กระดูกที่ยังไม่ได้ฟอกขาวนะครับนะครับ ถ้ายังไม่ได้ฟอกขาวมันจะออกสีแบบ ประมาณแบบขุ่นๆแบบนี้นะครับ แหมขุ่นๆแบบนี้ มันจะให้เสียง ออกแบบนุ่มๆนะครับอ่าออกนุ่มๆออกเบสนิดๆนะครับแล้วก็ sustain ก็ ยาว พอๆกับ ใส่ ไอ้ ตัวหมุดพิณตัวนี้นะครับอ่า ถ้าใส่เป็นชุดนี่ ลองลองไปลองไปหาซื้อมาเปลี่ยนดูครับแต่ถ้าสนใจ ซื้อที่ร้าน S-Music ก็ได้ครับตัวนี้ผมทำเป็นพิเศษคือลอกเอ่อแกะแบบของ เอฟ สาม นะครับเห็นไหม แต่เป็นกระดูกนะครับนี่ มุมหรือว่าการโค้งนะครับก็แบบใช่เลยนะครับ ก็ซื้อไปเปลี่ยนได้นะครับจะทำให้กีตาร์เสียงออก โทนแบบนุ่มๆนะครับอุ่นๆนะครับ แล้วก็มันจะมีแบบหนึ่งเป็น กระดูกแบบฟอกขาวนะครับ ฟอกขาวอ่าถ้าผมให้เทียบดูกับ ตัว ของ เอฟ สาม ที่มาจากโรงงานนะครับ สีมันจะขาวไหมครับ ตัวล่างจะเป็นกระดูกไม่ฟอกขาวนะครับก็สีออกขุ่นๆนะครับ ส่วนจะมีกระดูกแบบฟอกขาวอีกแบบหนึ่ง นะครับ อ่านี่ได้ละ อ่าผมจะเทียบดูครับแบบนี้ อันนี้ฟอกขาวนะครับก็เพื่อความสวยงามนะครับ แต่มันจะ ที่ผมลองดูมันจะแข็ง ออกแข็งกว่า กระดูกที่ยังไม่ได้ฟอกขาวนะครับก็ เหมือนมันจะให้เสียงที่ ใสครับใสสว่างกว่า ก็มันก็ดีคนละแบบนะครับอ่าแบบ กระดูกแบบขุ่นนี้ก็จะให้เสียงแบบนุ่มๆอุ่นๆนะครับ ขาวๆแบบนี้ก็จะให้เสียงที่ใสกว่านะครับพุ่งกว่านะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ผมว่าดีทั้งสองแบบนะครับก็ไปเปลี่ยนดูกันครับ ส่วนหมุดพิณนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับเรื่อง sustain ยาวๆนะครับ ลองซื้อเปลี่ยน ทีละชุดก็ได้ครับอาจจะเปลี่ยนเป็น ที่ผม รับ setup อยู่ประจำก็คือส่วนใหญ่ลูกค้าจะชอบเปลี่ยน saddle ตัวนี้นะครับอ่าเป็นกระดูกนะครับก็ ถ้าลูกค้ายังยังไม่มีงบ มากนะครับก็เปลี่ยนเฉพาะ saddle ก่อนนะครับก็จะให้เสียงที่ต่างจาก saddle ที่เป็นพลาสติกแบบนี้ครับ แล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็น nut nut เป็นกระดูกแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้กระดูก มีงบอีกหน่อยก็ไปแต่งเป็นหมุดพิณเป็นกระดูกทีนี้ก็จะให้เสียงอย่าง อย่างที่เราต้องการครับเราชอบเสียงแบบนี้ แต่ถ้าใครชอบเสียงที่ผมเล่นก็คืออันนี้ผมเปลี่ยนแค่ หมุดพินนะครับอ่าส่วน saddle กับ nut เป็นของจากโรงงานนะครับ นะก็จะให้หางเสียงที่ยาวนะครับ sustain ที่ยาวก็ สำหรับ ใครที่มี เอฟ สามหนึ่งศูนย์ ก็ลองไปปรับแต่งซื้อมา โมมาเพิ่มนะครับ ก็ช่วยได้เยอะครับ ก็ถ้าไม่ชอบก็ใส่ของเดิมนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ มันไม่ได้เสียหายอะไรกับกีตาร์เรานะครับ หาซื้อครับ ถ้าไม่มีที่ จะซื้อเพราะว่า ตัว เอฟ สามหนึ่งศูนย์ เนี่ยเขาจะมี nut saddle เฉพาะรุ่นของเขานะครับ ถ้าเป็นรุ่นทั่วไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีตรงสายหนึ่งสายสองนี่จะ ไม่เท่ากันแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น เอฟ สาม ก็จะ นี่เป็นแบบโค้งเรียบๆแบบนี้นะครับ ใครอยากได้ที่ ตรงรุ่นนะครับ หาที่ไหนไม่ได้ก็ทักร้าน S-Music ได้นะครับ ผมมีจำหน่ายนะครับนี่เอาไปเปลี่ยนเล่นสนุกสนุกเสียงก็ดีขึ้นนะครับ ผมรับประกันแน่นอนว่าเสียงเปลี่ยนดีขึ้นแน่นอนครับ นี่เห็นไหมครับ ขนาดเปลี่ยนแค่หมุดพินนะครับ เสียงก็ดีขึ้นนะครับ ใคร สนใจนะครับ อยากมาเปลี่ยนที่ร้านก็ได้ครับ ก็เรา set up มันเปลี่ยนก็ต้อง set up สายไปด้วยนะครับ ก็ ลองไปหามาใช้มามาลองแต่งดูนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่มีกีตาร์ เอฟ สามหนึ่งศูนย์ อยู่แล้วก็สามารถ ไปซื้อมาเปลี่ยนมามาใช้ได้เลยนะครับ ก็วันนี้ไปก่อนเลยครับ สวัสดีครับ